ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องวันศุกร์ที่สิบหกมกราคมหกเก้า ลาวพัฒนาออก แปดสี่สี่ หนึ่งแปดสอง ครับเลขล่างก็ออกสี่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่ศูนย์เจ็ดงวดที่ผ่านมาเข้าอยู่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า <laughs> อันตัวเลขวิ่ง เนี่ยพี่น้อง วันศุกร์ที่สิบหกมกราคมสองห้าหกเก้าลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด บนล่างวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งเน้นที่หนึ่งพร้อมนี่พี่น้อง แต่วันมาสี่หนึ่ง คาตว่าจับคู่หลักหนึ่งไม่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดพี่น้อง แต่ว่าสองแปดแปดสอง เข้าบนพี่น้อง นี่นะครับ เอามือนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ กับลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ
เป็นของตัว เบิ่งแล้วมันหนีไป หนีบ่ได้ เป็นตาย้านเนาะ โอ้ยมันโดน คนมาพอหนีมันไปสิ
ครับ
อยู่ไอ้บ้าน บางครั้งเราก็ไปสมัครอยู่ เซเว่นบ้านหนองนา
ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด
เป็นมาแล้วเป็นหยังก็ได้ขอให้มีงานทำ อืม น้อยเตี้ยว่า เขาบอกว่า ก็ได้ บ่ คุณแม่เพิ่นสี่ทุ่ม อืมคือเป็นจั่งซี้
ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง
ผิวแห้ง ผิว
สามกับสี่นะครับ
ผิวเป็นหนักผิวแห้งแต่มันคือสิว คือมันบ่ค่อยมีหนอน
สามกับสี่เน้นที่ สามนะครับ ครับส่วนปูจับคุยได้พี่น้อง สามแปด สี่แปด ห้าแปดนะครับ สามเก้า สี่เก้า ห้าเก้านะครับ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์นะครับ ครับ ครับปูเน้นที่สามเนาะพี่น้องเนาะ
ข้างหลังข้างหลังงามอยู่แต่หลังทุกคนค่อยไปข้างหน้า
ครับ
ป
ครับ เอามักตัวใดก็พิจารณามึงได้พี่น้องเด้อ ครับหลักสี่ ครับสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์นำนะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์ที่สิบเก้ามกราคมสองห้าหกเก้าลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด บนล่างวิ่งรูดสามกับสี่เน้นที่สามนะพี่น้องเนาะ ครับสามแปดสี่แปดห้าแปด สามเก้าสี่เก้าห้าเก้า สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ครับ เอาเน้นสามแปดสามเก้าสามศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาก็สองแปดเลขออกแปดสองเข้าตัวกลับ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พี่น้องก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ เอาพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ใช้เบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อปูเพิ่นส่งมาให้นะครับ เห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาสิบเก้ามกราคมหกเก้า สามกับสี่เน้นที่สามพี่น้อง ครับสามแปดสี่แปดห้าแปด สามเก้าสี่เก้าห้าเก้า สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ครับปูศูนย์เจ็ด ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปังอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับอย่าลืมได้พี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม พ่อแต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม